สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ชาแนลมาแล้วครับ สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านสวัสดีแมวบองโปนกับกรุ๊ปคเนียบัตรหนุ่มสุรินทร์มาแล้วครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมากินปลาดิบเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับผม จัดมาใส่จานเรียบร้อยพี่น้องซอสกับปรุงมาเรียบร้อยพี่น้องใส่ทั้งซาบิซอสแดงซอส ดำนะครับ3ซอสนะครับผักแก้มก็ สลัดนะครับผมมาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องบ่เว้าหลายมื้อนี้ ก่อนกินก็ขออนุญาตก่อนเนาะครับเนาะ แก่ข้าวจังหน่อยพี่น้อง มาครับจวดนำกันเลยพี่น้องมื้อนี้ได้ปลาดิบมากครับผม ชิ้นใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ ชิ้นใหญ่ๆเลย ซอสซาบิใส่เยอะมากพี่น้อง ว่างนี่แหละ ขออนุญาตนะครับใส่มือ กระเทียม คำใหญ่ๆเลยพี่น้อง แซ่บมาก โอ้ขึ้นสมองพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆนะครับผม แห้งมากซาบิ ขันเขาสั่งของมาจากร้านนี่มันจะแห้งนะพี่น้องจะไปซื้อในพวก ร้านสะดวกซื้อหรือว่าเป็นมาดพวกนี้เป็นหลอดมากเนี่ยบ่แห้งครับต้องเป็นร้าน ใส่พริกเข้าไปครับ กระเทียมพี่น้อง ชิ้นใหญ่มากนะครับปลา คำใหญ่ๆพี่น้องมาครับแซ่บๆเหมือนกัน ขึ้นสมอง ซาบิ แห้งมากพี่น้อง ตัดบางนาว โอ้โห ขึ้นจี๊ดเลยพี่น้องเลย อันนี้รวมมิตร ใส่ใบงากับ สลัด ชิ้นใหญ่มากนะพี่น้องเขาแล่ออกมาใหญ่มาก ชิ้นใหญ่ๆเสียบซาบิแห้งมาก หนุ่มสุรินทร์ใส่เหมิดเลยถ้วยหนึ่ง ใส่พริกก่อน โอ้ พระแม่เจ้า โอ้ ซาบิแห้งเลยดิพี่น้องจวด จี๊ดขึ้นเลย สั่งมาสดๆนะพี่น้อง ร้านอยู่ใกล้ๆนี่ครับ อยู่ข้างๆกันนี่แหละ นานๆกินที่พี่น้องแพง ขออนุญาตแก้คาวอีกจักหน่อยพี่น้อง ซาบิแห้งมาก โอ้ ขออนุญาตนะพี่น้อง <laughs> มันจังแซ่บนะครับเนาะกินแนวดิบมันต้องมี น้ำซ่า แมงวีก็มี โอ้ซาบิแห้งครับ โอ้ยทั้งน้ำหูน้ำตาเลยพี่น้องมันชิ้นใหญ่มากนะครับ สดๆ นี่แหละครับของแพง ของแพงเมืองเกาหลี แพงดี แต่ว่าแซ่บ บ่มีคาวเลยนะพี่น้อง แซ่บมากเจอไป2แก้ว2โบก โอ้แซ่บเลยพี่น้อง บ่ได้เอากระดาษมาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยน้ำหูน้ำตาออก มันแห้ง ไปซื้อมาเขาสิแถมซอสบ่ได้เอามาให้เบิ่งนะครับ เขาสิแถมซอสแล้วก็ มีซอสไอ้ประมาณว่าคือภูเขาล่ะซอสดำๆแล้วก็ซอสแดงแล้วก็ซาบิเอามาผสมเลยหนุ่มสุรินทร์เอามาผสมแล้วใส่ นี่ครับถ้วยน้อยให้ชม ผสมมาเรียบร้อย เขาหั่นชิ้นใหญ่มากพี่น้อง ใส บ่คาวนะครับบ่คาวบอกตรงๆว่าบ่คาว เขานิยมกินพี่น้อง นะครับแซ่บๆร่วมกัน อร่อยมาก งานจรันแม่วองปูน ไตรเช่า เกาหลี ปลาดิบเกาหลี รู้สึกว่างใบง่าว่าง ซอย ต้องขอบอกว่าชิ้นใหญ่มากนะพี่น้อง หนามากชิ้นใหญ่มากนะครับ แต่ว่าของแซ่บของแพง อันนั้นกินที่พี่น้อง โอ้คือสมองดีครับ จวดกันครับ ขึ้นสมองพี่น้อง สองชิ้นเลย โอ้แสบท้องเลย มันแห้งซาบินี่อู้ยแบบจัดจ้านมากๆแล้วมาเจอกระเทียมเจอพริกอ่ะพี่น้อง แสบท้องเลย นะครับแสบๆนะ น้ำหูน้ำตาออกเลย ขออนุญาตใส่มือเลยพี่น้องได้อ่ะ บ่คาวนะครับต้องขอบอกว่าบ่คาวอีหลี โอ้ ซาบิแห้งพริกกระเทียมอีกโอ้โหพี่น้องตีกันมุนปุย แต่ว่าแซ่บนะครับแซ่บมาก โอ้ ตบท้ายพี่น้องตบท้าย มื้อนี้ โชว์สเต็ปเพียวๆ ขออนุญาตนะครับผม โอ้ มื้อนี้ใส่ผู้เดียว ก็ใส่ผู้เดียวอยู่แล้ว <laughs> แม่บ้านแล้วบ่กินนะครับผม เกือบหมดขวดพี่น้องกินปลาดิบมันต้องแอลกอฮอล์จักหน่อยเนาะขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อผู้บ่กินดิบแล้ว บ่ดื่มนะครับ อยากบอกว่าแซ่บอีหลีนะครับ สั่ง ลองเข้าไปกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บปลาเขาบ่คาวนะครับบ่คาวต้องขอบอกว่าบ่คาว เนี่ยนะฮะปลาดิบเกาหลี แซ่บ สุดยอดเนี่ย ทั้งเผ็ดทั้งแห้งทั้งอันซาบิแต่ว่าก็เหมือนที่เก่าพี่น้อง เจอน้ำซ่าไว้แซ่บครับ <laughs> แปน สุดยอด พระเจ้าจอดขอเอาให้ขอ อีกจักโบก ลิ้นรั่วแล้วพี่น้อง โอ้แซ่บมาก ยกให้อยากมี สี่หานิ้วโป้นะ <laughs> แซ่บพี่น้องแซ่บ ครับก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หนุ่มสุรินทร์ด้วยครับผม วาจาใดที่เว้าบ่สุภาพขอโทษขออภัยพี่น้องนะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้องโอ้แซ่บหลายครับผมสวัสดีครับ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ชาแนลด้วยนะครับ